สำนักพัฒนาอาหารสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์บุรีรัมย์ ได้ดำเนินงานตามที่กรมราชทัณฑ์ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การส่งเสริมการฝึกวิชาชีพเลี้ยงสัตว์ และปลูกพืชอาหารสัตว์หญ้าเนเปียร์ ระหว่างกรมราชทัณฑ์ กรมปศุสัตว์ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และบริษัท CGKD จำกัด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคม 2567 ณ ห้องสัมมนากรมราชทัณฑ์ ชั้น 3 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้ต้องขังมีความรู้ มีทักษะ ด้านอาชีพการเกษตร สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเอง และครอบครัว ภายหลังจากการพ้นโทษได้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์บุรีรัมย์ดำเนินงานร่วมกับเรือนจำชั่วคราวบ้านโคกมะตูม สังกัดเรือนจำอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ในวันที่ 17 มีนาคม 2568 ได้ร่วมกำหนดกรอบแนวทางวางแผนการดำเนินงาน เพื่อฝึกวิชาชีพให้แก่ผู้ต้องขังจำนวน 57 ราย ในการปลูกพืชอาหารสัตว์ และทางศูนย์ได้ดำเนินการพิจารณาพันธุ์พืชอาหารสัตว์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อประกอบการวางแผนฝึกวิชาชีพการเพาะปลูกพืชอาหารสัตว์ เตรียมความพร้อมด้านวิทยากร เพื่อถ่ายทอดความรู้ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จัดทำสื่อเอกสาร เพื่อประกอบการให้องค์ความรู้ ด้านการจัดการแปลงพืชอาหารสัตว์ให้มีมาตรฐาน และดูแลติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน เรือนจำชั่วคราวบ้านโคกมะตูม ได้ดำเนินการปลูกสร้างแปลงพืชอาหารสัตว์จำนวน 2 ไร่ ซึ่งเป็นปีแรกที่ได้ดำเนินการปลูก โดยแบ่งพื้นที่เป็น 2 ส่วน คือ สำหรับเป็นท่อนพันธุ์เพื่อปลูกขยาย และสำหรับเป็นแหล่งอาหารหยาบคุณภาพดี และช่วยลดปัญหาการขาดแคลนพืชอาหารสัตว์คุณภาพสำหรับเลี้ยงสัตว์ภายในเรือนจำ ซึ่งปัจจุบันมีสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้จำนวน 6 ชนิด คือ โคเนื้อ กระบือ สุกร แพะ เป็ดไข่ และไก่ไข่ รวมเป็นจำนวน 220 ตัว และมีแผนที่จะขยายพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์เพิ่มในอนาคต